ก็สวัสดีกันครับแต่เช้าครับผม นี่แหละครับ หนึ่งคู่ ผม ก็แค่ฝากกดติดตามฮะกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผม ได้เพาะไก่สายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเล็กที่สุดในโลกแล้วแบ่งกันเลี้ยงฮะโดย มีแต่ ค่าส่งอย่างเดียวครับ เนาะส่วนค่าส่งอ่ะถ้าเกิดท่านได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้แล้วก็สอบถามว่าค่าส่งเท่าไหร่ นี่ฮะ นี่ผมกลับมาจากทำงานเหมือนผมได้ยิน นี่ฮะเกิดใหม่อีก2ตัวครับ นี่2ตัวฮะเกิดใหม่อีก2ตัวแล้ว น่าท่าทางแข็งแรงดีด้วย เดี๋ยวต้องหาวิธีแยกเอาตัวผู้ออกครับ เดี๋ยวมันจะเหยียบลูกเขา โอ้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  ไม่กวนเขาดีกว่า เนี่ยครับเพื่อนๆเอาแล้วไก่คู่นี้เป็นไก่สาวด้วยฮะไก่หนุ่มไก่สาวเลย โอ้โห ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับถ้าอาบน้ำแล้วจะสวยกว่านี้อีก เอาเป็นว่า คู่นี้เป็นคู่แรกฮะ ที่ผมจะให้ ขอแค่ค่าส่งอย่างเดียวครับ ไก่นี่ก็ประมาณอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะไข่ละ เพราะตัวเมียหน้าเริ่มจะแดงขึ้นแล้วครับ ไก่พร้อมไข่ด้วย โอ้โห นี่ฮะเอาเป็นว่า เดี๋ยว เล่นอะไรดีเนาะ เอาเป็นคอมเมนต์ที่ เอาเป็นคอมเมนต์ที่9แล้วกันเนาะใครคอมเมนต์มาเป็น ท่านที่9เนาะที่แรกผมคิดว่าจะเป็นท่านแรกเอาเป็น ขอเป็นท่านที่9คอมเมนต์มาครับ เนาะถ้าคอมเมนต์ เป็นท่านที่9ฮะจะรับไก่คู่นี้ไปเลย นี่ฮะ เนี่ยครับ คอมเมนต์ท่านที่9นะครับท่านที่9เนาะเพราะว่า เวลาเราอ่านคอมเมนต์มันจะมีท่าน1ท่าน2ท่าน3ท่าน4คอมเมนต์ท่านที่9แหละครับ ผมคู่นี้ไม่ขอคอมเมนต์แรกนะฮะ ขอคอมเมนต์ที่ 9 เนาะ แล้วก็รับไก่คู่นี้ไปเลยครับ ขอคอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะกด Subscribe นะแล้ว กดติดตามนะครับ เพราะ ผมก็จะเพาะแจกอย่างเดียว เพราะขอแค่ ค่าขนส่ง แต่คู่นี้เป็นคู่แรกฮะที่ผมจะแจก ตัวเมียก็อยากจะไข่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ครับ